ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี่พี่น้องผม สิมาดัก หนูท้องขาว รู้สึกว่าช่วงนี้เขาดีเหลือเกินอย่าคิดว่าเป็นอย่างอื่นพี่น้องผมเหยื่อบักซีดาสุก เหยื่อบักซีดาสุกพี่น้องผมกับข้าวเปลือก เพราะขันบ่าวมี่ตั้งใจอ่าครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับอีสานบ้านเองกับบ่าวมี่ ขันบ่าวมี่ตั้งใจเสียวแนวอื่นบ่ มาห่างแตะเช้าประมาณตีสี่ตีห้ามาห่าง ได้ทุกหลังแน่นอนตอนนี้เขาต้องการหนูท้องขาวหนูขมมื้อเช้าเอาไปแล้วมันเป็นหนูขมบักหำปวงว่าเป็นหนูท้องขาวด้วยครับนั่นหนูขม ที่บ้ามีได้ลงคลิปไป บัดที่นี่ สิหาหมูมันไปใส่บาทนี่ ในป้านี่นะบ่น่าจะพลาดบ้ามีว่านี่ครับ ไปตามป้านี่แหละพี่น้องบาทกับสิพาพี่พาน้องไปอ้อยเขาเดี๋ยวพาไปถ่ายทอดสดอยู่อ่า เดี๋ยวพาไปถ่ายทอดสดอยู่ ไอ้นี่นะครับเด้อ พาไปถ่ายทอดสดอยู่เออไม้บักหกเดือนเฮาไม้กอไผ่ในตำนานเฮา เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันยังอยู่ดีบ่ สาธุสาธุสาธุเจติทางสบายครับบ่มีความอยากบาดคำเด้อ เอา บ่มีสิห่างให้ครบหาหลังบ่ต้องไกลกันพี่น้องเดี๋ยวมันสิจำบ่ได้ มามองนี่ก่อนเลย เบื้องต้น นี่เป็นงาใหม่แนวนี่ นี่ กงบ่มี นี่ละพี่น้องผม นี่ละ จัดการเลยพี่น้องเป็นแปลนนี่ เสียตัวนี้ละ มันต้องอยู่ยังสี่ ใส่บักซีดา ใส่บักซีดากับเขา นี่ เดี๋ยวจัดการพี่น้องผม นี่ครับสูตรบ่าวมีบ่มีหยังมากมาย นี่แหละครับ เด็ดดวงแน่นอนพี่น้องผม เฮาก็ต้องมีการผูกไว้แน่นอนพี่น้องเนาะผูกติ้งตีนเพราะมันบ่อาย นี่ เอาไว้จังสี่เสียก นี่ครับผม ไปไป เฮ็ดหยังบ่ลำบากบ่ได้กินดอกพี่น้องผม ลำบาก เฮาก็จัง สำบายไปใส่ต่อ อืมเดี๋ยวไปต้นฝุ่นต่อเลยพี่น้อง บ่าวมีสิอาศัย ต้นไม้ใหญ่เป็นเกณฑ์เพราะว่า บัดเที่ยเฮาหลงหม้อง เอ๊ะ หม้องนี้ดีบ่วะ นี่พี่น้อง อืม เก้าหนูหมู่นี่มันแล่นนำเขี้ยไม้เด้ วิธีการใส่ของบ่าวมีก็อาจสิบ่คือผู้ใดอย่าว่ากันเลยครับเด้อ สไตล์บ่าวมี สิบ่ค่อยคือผู้ใดดอก นี่พี่น้องผมหนูต้องข้าวหมักการันตีพี่น้อง ไป อ่ะพี่น้องผม หนีบมือบ่ได้เด้พี่น้อง หนีบมือนี่เป็นทุกข์เท่เด้นี่ โอเค เป็นหยังบ่าวมีจังใส่เขา หนูมันมักเขา นี่แหละครับ ใส่จังสีไว้พี่น้อง เรียบร้อยเนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศป่าๆไปนำพี่น้องผม เอาบรรยากาศป่าๆไปนำกัน ลงเทียบ้ามีกับว่าสีลงได้เดินเดี๋ยว เนี่ย ย่างไปยังสีกลางคืนลงได้ที่ที่จังบ้ามีมาเก็บเห็ดแล้วผ้าพี่ผ้าน้องลงนั่นแหละครับ เป็นหยังจังลง ก็ย้อนแบบนี้แหละพี่น้อง สิย่างไปเทย่างไปก็ไปทะลุพิภาษาทางฝุ่นเสยเลย ปึ๊บปึ๊บย่างมันนี่ เอาหมองอีกหลังหนึ่ง อืม ถ้ามีเชี่ยใหม่ ว่าถ้ามีเชี่ยใหม่พี่น้อง หนูมันมักแล่นนำเชี่ยใหม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืมห้อยขี้นก นอนใส่โอ้นี่นอนนี่นี่ นี่พี่น้องนี่ นอนนี่ นอนนี่ ไปขี่ลงนี่ นี่ บ่าวมีก็เอานี่กันคนนำเด้พี่น้องคือ คือมันเสียได้ง่ายๆนั่นนะ เราต้องกันคนนำ ได้การพี่น้องผม มัดอยู่เด้อบ่มัดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องมัด อืม อืม ได้จื้อได้บ่ล่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า มานี่เป็นห้า สี่อยู่นี่ห้าก็อยู่พี่ บ้า จำบ่ได้ก็คือหลงมองเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับหลังสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องผมอ่ะก็มาหางมาอะไรกัน บรรยากาศแบบนี้พี่น้องว่ามันเป็นจังไดสันเขามาเป็นตาเป็นตาหลงบ่อพี่น้องผมตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ เอามาหางหาอย่างหากินหาอยู่หากินแหละครับขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าผู้เจ้าตาเพิ่นคอยตะหนูเขาเด้ออย่าเป็นแนวอื่น เอา ที่ครับเจ้าผู้เจ้าตาเจ้าป้าเจ้าเขาลูกหลานขออย่าพาเข้ามาอยากหากิน ข้าเขาก็ขอให้เป็นตะหนู เป็นตะหนูเขาเด้อครับเด้ออันสัตว์อื่นที่เพิ่นคุ้มครองคือว่า แนวว่าแมนก็อย่าเข้ามาเถอะครับ ครับผมเพราะว่าเจตนาเข้ามาจังสัน อันนี้สิ บ่มีเหยื่อ แต่ว่าสิอาศัยอ่า สิอาศัย เขาย่างเดียวพี่น้องมาเบิ่งกัน สิอาศัยเขาย่างเดียวขึ้นนี่แหละครับกินมันหอมห่ำ อ่าโอเคเนาะครับเนาะ เอา พาพี่พาน้องเบิ่งเบิดแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิยาทา ที่ลงบ่ ถ้าทางที่บ่สุภาพที่ผมไปบ้ามีขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ขึ้นตะลงแท้แล้ว อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม